ได้มาพบงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเป็นสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้ตั้งสมแม่ห้างแต่สาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตามีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
คำเอ่ยโออาสาวแม่ห้างนางมีบางมีดีอีเดอสุขการนางตีคือสิ่งที่พี่ต้องการพอ เจาะโดนไงมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พังต่างๆมันบ่ห่างจังอะพอได้น้องที่อยากร่วมชีวีกับแม่ห้าง แล้ว
สบายดีป้าลุง
สบายดีสบายดีพี่น้องปกป่ายเบิร์ดสุกุสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆพี่น้อง พักเล่นน้ำเป็นชั่วโมงกันละ เนาะมื้อนี้อากาศร้อนร้อนแดดก็แดด ก็เลยพาเด็กๆลงมาเล่นน้ำได้โอกาสเนาะหลังจากที่บ่ได้เล่นมาหลายมื้อแล้วเป็น สองอาทิตย์แล้วช่วงหน้าหนาวพี่น้องแล้วก็แถมยังเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เนาะ มื้อนี้ก็เลย อากาศร้อน มาเล่นน้ำ น้ำใสๆท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่บ้านสวน นี่บ้านสวน เนาะ รอบๆยามมือแรงส่วงค่ำๆน้ำเลิกเลิกเย็นพี่น้อง อากาศร้อนๆแล้วมาแช่น้ำแล้วชื่นใจเพราะว่าน้ำมันเย็นน้ำใสพร้อมเด้ น้ำใส ท่านผู้ชม
ไม่ใช่
เออ
น้ำเสียง
เนาะ
รถไฟ เสียงรถไฟสู้กัน เสียงรถไฟสู้กัน
ลิบหัวยืนมือ
ชีวิตนี้ ร้อยตีร้อยโทร้อยเอกผมไม่เคยกลัวฮะ
เย็นเย็น ท่านผู้ชม
กลัวแต่ร้อยละยี่อย่างเดียว
บ่ได้เล่นประมาณสองอาทิตย์แล้ว เนาะ
กินหยุดแห้งหลายมันบ่
โฮมวายา สวนน้ำของเรา บรรยากาศบ้านสวนยามเย็น
หัวหนาวหัวหนาวหนาว
เริ่มสิหนาวแล้วพี่น้อง
เฮาเฮายัง อยากไปใส่กะเฮาบ่อยากไปใส่กะ
วันนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับ โยกย้ายตามจังหวะกันไปครับผม
เธออยู่บ้านหลังโตโออาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังนกเธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ตั้งหดหูเศร้ามองจะทิ้งเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ต่างเดินรอยน้ำกันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องถูก ส่วนตัวพี่มองมนคนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครูมาน้ำตา ไหลยาวคือเขียนข้าวแต่ที่เฮาเรียนร่วมกัน ตัวอ้ายนั้นเรียนอยู่ปสามส่วนดอกผู้งามอยู่ปสองเด้อน้องของเฮา น้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำมันลังควา ที่น้ำท่วมน้องยังขี่หลังช้างบัดบายบายปริญญาสร้างลืมนางนอ
เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ค่ำมาแล้วหนาวแล้วเล่นประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วเนาะ ตั้งแต่ สี่โมง หนาวแล้ว สิขึ้นแล้ว เล่นไปเล่นมาก็เมื่อย สิได้ขึ้นแล้วพี่น้องหนาวเนาะเล่นไปเล่นมาแล้วหนาวพอมันค่ำแล้ว น้ำเย็นเย็นเบิ่งแน่น้ำน่ะใสคัก เนาะน้ำใส น้ำเย็น เวลาร้อนๆก็ดีแหละ มองอาบน้ำ เนาะพอได้เล่นอยู่ ปะปะขึ้นปะ ขึ้นขึ้น ค่ำแล้วเล่นตั้งแต่สี่โมง ยันห้าโมงกว่า สิได้ขึ้นแล้วท่านผู้ชม
ไอ้แม่ลาจุกเลย เดินนางนอ
เล่นน้ำขึ้นมาแป๊บเดียวมืดแล้วพี่น้อง ห้าโมงสี่สิบก็มืดแล้ว หลังจากที่ตะเวนตกดิน มืดไวค่ำไว แต่ละมืดละแป๊บเดียว ต้นลำไย เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งพี่น้องจนว่าน้ำไหลเนาะ พอดีต้นไม้ใบหญ้าก็สิเขียวขึ้น หลังจากที่แห้งแล้งมาหลายเดือน ก็สิบ่ได้รดน้ำหลายมื้อ ค่ำแล้วมืดแล้วเขาเจ้ามาซื้ออีหยัง เขาเจ้ามาซื้ออีหยังอีกแล้ว เขาเจ้ามาซื้อแตงโมพี่น้อง ที่ปิดเมื่อวานนี่ก็ว่าสิเอาไว้กินเองมันเหลือบ่หลาย แต่ว่าถ้ามีคนมาถามซื้อก็ขาย เนาะ ก็มีคนมาถามหาซุมื้อ แตงโมหมักบวบเห็ด ของขายในสวน เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้อง อากาศก็สิดีแหน่จักหน่อย ฝนตก จากที่ดินแห้งๆก็ซุ่ม ค่ำมาแล้วเที่ยงหลังนี้ได้ยังกินเหรอ
คั่วเป็ดจ้าวันนี้เน้นเป็ดสองโอ้เด้พี่น้อง
เป็ดตายอีกแล้ว เป็ดตายสองโตพะนะพี่น้อง
สบายดีเด้
เฮ็ดอะไรกินต้มหรือย่างปิ้ง
อ ปิ้งแล้วก็เฮ็ดเลือดแปลงมากินข้าวพี่เด้อป่า
อายา ว่าเป็ดจะ
ตัวหนึ่งกำลังคั่วอยู่นั่นจ้า
ยากแท้ คือบลาบกินกับอ่า ดอกสะเดาเนาะเพิ่นย่างเป็ดท่านผู้ชม
อยากปิ้งนัวๆมื้อเดียวมื้อหน้าจังลาบเนาะมื้อนี้ปิ้งก่อน
เป็ดตายสองตัวอาหารเย็นเช้าวันวันนี้
มากินข้าวพี่เด้อเนาะ
ย่างเป็ดต้าเป็ด
ปิ้งเป็ดแซ่บๆกำลัง
ปิ้งและ
ตัวหนึ่งกำลังปิ้งตัวหนึ่งกำลังคั่ว <laughs> ต้องใจเย็นๆเดี๋ยวไปหาเก็บหอมก่อน
สรุปอาหารเย็นวันนี้ก็จะเป็นเมนูย่างเป็ด สาวันพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาอาบน้ำเตรียมตัว มากินข้าวอยู่เถียงยายรุ่น เนาะ เพิ่นย่างเป็ดตัวหนึ่ง แล้วก็ตาเลือดเป็ดอีกตัวหนึ่งสองตัว พี่น้องจ๋าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว สบายดี